พณท่านนายเรเจป ไตยิป แอร์โดอัน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตุรกี กรุงอังการา ในโอกาสวันสาธารณรัฐและวันชาติของสาธารณรัฐตุรกี ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวตุรกี ปีคริสต์ศักราช 2023 นี้เป็นปีที่สำคัญต่อประเทศของเราทั้งสอง เนื่องจากเป็นวาระครบ 65 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐตุรกี ความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายทั้งในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวรวมถึงการแลกเปลี่ยนทางวิชาการและวัฒนธรรมได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรอันใกล้ชิดและความร่วมมือที่ดำเนินมายาวนานระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะยิ่งเจริญงอกงามต่อไปเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะรองประธานกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นประธานในพิธีบวงสรวงการแสดงโขนมูลนิธิศิลปาชีพเรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกันทดน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเริ่มการแสดงโขนระหว่างวันที่ 5 พฤศจิกายน ถึง 5 ธันวาคม 2566 ซึ่งจัดขึ้นด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงโขนเพื่อสืบทอดธำรงนาฏศิลป์อันทรงคุณค่าของชาติให้คงอยู่คู่สังคมไทย การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกันทดน้ำเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจับตอนตั้งแต่หลังจากที่กุมภกันทำศึกโมกขศักดิ์กับพระลักษณ์แต่ไม่สำเร็จยังไม่สามารถสังหารพระลักษณ์ได้จึงคิดหาวิธีทำกลศึกนิมิตกายลงไปใต้น้ำทำพิธีทดน้ำนอนขวางแม่น้ำไว้เพื่อขัดขวางกองทัพพระรามโดยนอกจากจะมีครูผู้เชี่ยวชาญศิลปินนักแสดงร่วมแสดงแล้วยังมีนักแสดงเยาวชนรุ่นใหม่ที่ผ่านการคัดเลือกและฝึกซ้อมจากครูผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์ด้วย